สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นของคู่ที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกัน การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ หากใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็การอ่านเนี่ย ให้ใช้วิจารณญาณนะ อย่าลืมนะคะ เอ่อ ห้ามเอาไปตัดสินใจทำอะไรที่มันแบบ อืม มี มีผลกระทบอะนะคะ เพราะว่า ไม่ ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นของใครนะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอ ขอใช้เป็นเช็คพลังงานฝั่ง เขา ฝั่งคุณ หกไม้เท้า ตัว ตัวเก้า เก้าถ้วยเนี่ย จะเป็นไพ่แห่งการ เหมือนยังอยู่ที่เดิมอะ มีความ มั่นอกมั่นใจ มีความ มั่นหน้านิดนึง ว่า คุณจะเข้าหาเขาก่อน นึกนึกออกนะคะ ว่าคุณจะ เหมือนคอยตามง้อเขาอ่ะ ก็นั่งรออยู่ นะ ส่วนตัวคุณ หกไม้เท้ามันจะมีกรณีหนึ่ง โอเค อาจจะเป็นกรณีที่คุณอาจจะเคยวิ่งตาม เคยร้องขอทุกวิธีทางตามง้อตามขอคืนดี แต่ตอนนี้เพราะว่ามันเป็นไพ่หกไม้เท้า คือคุณผ่านความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นพลังงานที่กว่าจะก้าวข้าม ผ่านไปได้แต่ละวันเนี่ยมันยากเหลือเกิน แต่ในตอนนี้มันเหมือนกับ คุณเหยียบคันเร่งที่จะเดินไปข้างหน้าแล้ว เอ่อ การเดินไปข้างหน้าของคุณ ในตอนนี้นะคะ เหมือนมี แผลเต็มหลังไปหมดเลย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ประสบการณ์คุณ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อกี้เปิดฝั่งเขาก่อนเนาะ สี่ถ้วย แต่พอรอแล้วคุณไม่มา มีความแบบ สูญเสียความมั่นใจ อยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆไพ่เก้าถ้วยเนี่ย ตั้งแต่ใบแรกพลังงานเขาว่ามันจะยังไม่ครบสิบ คือมันขาดไปหนึ่งถ้วยใช่ไหม ขาดไปหนึ่งถ้วยสี่ถ้วยออกมาบอกว่า คือเหมือนกับเขา เขาซ่อนความกังวล ซ่อนความแบบ เบื่อเซ็งกับชีวิตในตอนนี้ ด้วยเหมือนกันนะ สามถ้วย เอาจริงๆแล้วอะ ตัวคุณเองสามถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งการ เฉลิมฉลองเนาะ แต่ทีนี้บวกกับไพ่พลังงาน คล้ายๆกับในตอนนี้คุณพยายามเหมือนคนที่พยายามฮีลจิตใจของตัวเองให้มันมีความสดชื่นขึ้น มีความ กระปรี้กระเป๋าขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้ บางคนก็อาจจะอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมหรือจากสิ่งที่อยู่รายล้อมตัวที่เป็นพลังงานแห่งความรักนะคะ The Wheel of Fortune เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว คือแน่นอนว่า คนคนหนึ่งที่เคยวิ่งตาม เคยง้อทั้งๆที่ตัวเองไม่ผิด พออยู่เฉยๆ พอกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอะ แน่นอนว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะจะมีความคิดที่ว่าเฮ้ยทำไมเธอเปลี่ยนไป ที่คุณเปลี่ยนเพราะว่าคุณ ไม่อยากเจ็บอีกเท่านั้นเอง มันเลยทำให้เขาเหมือนกับคนที่ตีกับตัวเองนะ ยิ่งคุณนิ่งเขาจะยิ่งตีกับตัวเองว่าแบบ อีกใจหนึ่งก็อยากทักหาคุณก่อน อีกใจหนึ่งก็ไพ่เก้าถ้วยพลังงานก็กลัวเสียฟอร์มก็มีเหมือนกันนะคะ อ่า บางคนมีการทำอะไรเดิมๆซ้ำๆก็คือแบบเป็นการ อยู่กับงานอดิเรกหรือว่าสิ่งที่คุณชอบทำหรือบางทีก็ไปโฟกัสกับการงานแล้วก็การเงินนะนะคะ ประสบการณ์ในอดีตสอนคุณว่าเงินสำคัญที่สุดประมาณนี้ เขาพิมพ์ข้อความหาคุณหลายรอบมากแต่เหมือนพิมพ์แล้วลบ นะ หรือถ้าเกิดว่าบล็อกกันไปแล้วจะมีการรอคอย จังหวะ รอคอยสัญญาณจากคุณ ที่แน่ๆคือในฝั่งของเขาตอนนี้มีการรอคอย คุณอยู่อะแล้ว ทำไมเขาถึงพิมพ์ข้อความมาแล้วลบเพราะว่า เขาไม่แน่ใจว่าคุณจะ ตอบกลับเขายังไงอะนะคะ ก็เลยได้แต่ยืนชะเง้อรอคอยอยู่ คุณจะมีช่วงวัน คุณอาจจะเคย หรือตอนนี้ก็มีอยู่เป็นช่วงเหมือน จิตใจมัน อ่อนแอ บางทีนะคะ ใช้ชีวิตเข้มแข็งปกติเลย พอตกดึกหรือตอนที่คุณอยู่คนเดียว คุณจะมีความรู้สึกแบบมันโหวงในใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน หรือเป็นการหวนนึกถึงในเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เอาจริงๆคุณอยาก move on จากตรงนี้ แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะ move ยังไง ในบางคนนะคะ ตรงนี้นะ เพราะคุณไม่ได้คิดที่จะมีใครใหม่มาแทนที่ แต่คุณแค่อยากลืมความเจ็บปวดความเศร้าความเสียใจ ฉะนั้นแล้วว่า เดี๋ยวค่อยไปเปิดในไพ่แนะนำ หนึ่งเหรียญ เก้าไม้เท้า เอ๊ะ เขาเหมือนจะทักมาในเรื่องของการยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างที่มัน เป็นคำมั่นสัญญา แต่คำมั่นสัญญานั้นก้าวไม้เท้าคุณ คุณระแวงหรือคุณอาจจะ ไม่ไว้ใจเขาอะค่ะ เด็กถือดาบ หากคุณไม่ไว้ใจเขา เขาพร้อมที่จะเหมือนกล้าชนกล้าพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ เขาจะคอยดู ค่อยๆเข้าหาคุณนะคะ คุณจะใช้เวลาสักพักใหญ่เลยในการทบทวนความสัมพันธ์นี้ในการเริ่มใหม่ คือในการเริ่มอันเนี้ยละสำ หากเป็นคู่ที่มีปัญหากันนะ มันจะเป็นการที่คุณจะทบทวนว่าคุณ จะรักเขาได้เต็มร้อยแบบเดิมอีกหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วเขากลับมา คุณก็เหมือนจะทบทวนว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันดีต่อ ตัวคุณหรือเปล่า เพราะว่าคุณอาจจะ เคยเสียสละความสุขส่วนตัวในความสัมพันธ์เนี้ยมามากนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เฉยชากับเขาไปแล้ว อันนี้คือในคู่ที่เลิกกันนะ แต่ถ้าคู่ที่ไม่เลิกกันอย่างที่บอกไป ถ้ามีปัญหากันมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะรักเขาแบบเต็มร้อยแบบเดิมอะค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยังไม่จบ นะ มันยังไม่จบค่ะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมจบ เพราะว่าคุณ เดมเพรสอะเป็นนิสัยแม่ นิสัยแบบ เลี้ยงลูกจนเคยตัว เออ คือถ้าไม่สุดจริงๆคุณจะไม่บ่นจะไม่พูดนะ คือเขาคิด เอาจริงๆคุณเป็นคนจิตใจดีมากๆอะค่ะ บางทีความจิตใจดีนี้ก็มาทำร้ายตัวเอง เขากลับมาตอนไหนรู้ไหม หกดาบ The Empress กลับมาตอนที่ คุณกลับมา โอบกอดตัวเอง รักตัวเองเป็นจริงๆ คำว่ารักตัวเองเป็นจริงๆ คือการยอมรับทั้งคนเราไม่ได้มีข้อดีและข้อเสีย เอ่อ ข้อดีอย่างเดียว ข้อเสียอย่างเดียวนะคะ ยอมรับทั้งข้อเสียของตัวเองอะ แบบนี้ด้วยก็ได้ หรือแม้กระทั่ง The Empress เนี่ย คุณแบบ energy ความเหนื่อยในความสัมพันธ์ไม่มี คือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เขากลับมาพอดีในความสัมพันธ์ มันเป็นช่วงที่คุณรักตัวเองมากพอ เขามากับ The Hangman คือคุณมอง โอเค คุณอาจจะมองว่ามันจะเป็นจุดที่ โอเค ฉันให้มากเกินไป หรือฉันทุ่มเทให้กับเขามากเกินไป จนฉันไม่ได้ดูแลตัวเองเลย แล้วคุณก็กลับมาดูแลตัวเอง มันจะเป็น energy ประมาณนี้นะคะ ที่เขากลับมา หกดาบอาจจะบอกวันเวลาได้ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่ามันช้า มันช้าแล้วก็ มันช้าเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดมีใครที่มี energy แห่ง แห่งความแบบ The Hangman อะ การติดหล่มอยู่กับอดีตอะ มันจะยังไม่ ไม่เริ่มใหม่สักทีนะคะ ห้าเหรียญ เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆ และในตอนนี้เขาจะเหมือนเป็นคนที่เดินตามเดินหน้าง้อคุณ ขาดคุณไม่ได้อ่ะ อืม The Emperor โห The Empress The Emperor เอาอย่างนี้ เดี๋ยวนะคะ ขอขอเปิดฝั่งคุณอีกใบหนึ่ง จัดสิกหนึ่งช่วย ไม่ ไม่แน่ใจว่า เพราะว่าเราไม่ได้เปิดดูอะ เดี๋ยวค่อยเปิด อ่ะ เปิดเลยก็ได้ ขอดูหน่อยว่าคู่บุญ คู่แชร์ คู่กรรม คนเนี้ย คนที่เป็นคู่กรณี สี่ สี่เหรียญ สิบถ้วย หนึ่ง ราชาถือไม้เท้า สองไม้เท้า เป็นคู่ถามว่าคุณกับเขาว่าเป็นคู่กันไหม เป็นคู่ แต่ว่าสองไม้เท้า เออ มันจะเป็นการกระทำที่เขาทำกับคุณไม่ดีอ่ะ แล้วเปลี่ยนให้เป็นคู่กรรมอ่ะ หรือคู่จร คู่พัดภาคนะคะ บางทีแล้วว่าบางทีคนเป็นคู่กันมาเจอกันแต่ทำกรรมไม่ดีกัน กรรมไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนได้นะ เหมือนคู่บุญนะคะ คู่บุญก็เปลี่ยนเป็นคู่กรรมได้ คู่กรรมก็เปลี่ยนเป็นคู่บุญได้ อืม ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาต่อ ทีเนี้ย คนเราหนึ่งชีวิตมีได้ประมาณ คือมีหลายคู่อะค่ะ ไม่ได้แบบว่า คู่เดียวตลอดชีวิต นึกออกใช่ไหม ทีนี้คุณจะมีคนใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นคู่ของคุณเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่า คุณจะเลือกเขาไหม ก็คือคนใหม่ หรือคุณจะเลือกคนเก่า แต่หนึ่งถ้วยอะ ที่ถามว่าที่ให้น้ำหนักไปทางคนใหม่อะค่ะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยจะเป็นอะไรใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ อะไรแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเจอ เขาชาสติกเขาจะนิ่ง แล้วคอยดูการตัดสินใจของคุณนะ ลูกคุณตัดสินใจแบบหนึ่งถ้วยคือ เอ็นเอียงไปทางคนใหม่ เด็ก แต่เขาจะไม่ปล่อยคุณให้หลุดมือไปนะ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือเขาไปอ่ะ แต่คุณแบบมันไม่มีอะไรยั้งคุณไว้ได้แล้ว คือถึงไม่มีคนใหม่เข้ามาค่ะ แต่คุณอยู่ในช่วงจังหวะที่ คุณรักตัวเองมากพอ มันก็เลยทำให้คุณแบบ ไม่ได้โฟกัสที่เขา แล้วก็ คุณได้รับรู้ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาลุยเดินหน้าแบบ เข้าหาคุณแบบเต็มที่เลยอะ อืม ลุยจริงๆ ต่อให้คุณโยนอุปสรรคอะไรไปในความสัมพันธ์ เขาก็พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นนะคะ เพื่อให้คุณอนุญาต ให้เขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วก็การพูดจากันอะ อืม เขาจะดึงตัวตนด้านที่ดีที่สุดของเขาอะออกมาพูดคุยกับคุณนะคะ แปดถ้วย เอ๊ะ แปดถ้วยไพ่แห่งการหันหลัง ทำไมหันหลัง คือเขาก็จะนั่งจ้องหง่อง แบบฉันไม่ได้ไปไหน ฉันอยู่ข้างเธอ แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยได้สนใจหรือใส่พลังงานไปที่เขาเยอะนะคะ ถามว่าคุณยังมีความเป็นห่วงเขาอยู่ไหม บางคนก็คือยังมีความปรารถนาดีๆ แล้วก่อนที่เขาจะกลับมาคุณจะฝัน เห็นเขาบ่อยมากนะคะ มันจะเป็นช่วงอารมณ์ที่คุณอ่อนไหวมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่า ก็อย่าดำดิ่งไปตามห้วงอารมณ์ความรู้สึกนั้นนะคะ บางทีบางสิ่งบางอย่างมันไม่แย่ขนาดนั้นนะ The Fool อ่ะ เขาเหมือนคนที่เป็นร่างใหม่มาเลยนะคะ แบบ เหมือนตีเนียนคอย ไม่ไม่แน่ใจเรื่องขอโทษ แต่เขาจะ เด่นไปในเรื่องของการกระทำที่แบบว่าชวนคุณคุยแล้วยิ้มหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สร้างสร้างบรรยากาศให้ความสัมพันธ์มันมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น คุณจะคิดค่อนข้างเยอะนะ คือเปรียบเทียบระหว่างการที่คุณได้กลับมาอยู่ตัวคนเดียว ได้ทำอะไรให้ตัวเองกับการที่มีเขาอยู่ในชีวิต คือคุณจะชั่งน้ำหนัก เลยนะ ว่าแบบไหนดีต่อตัวคุณ เขายอมคุณหมดทุกอย่าง การกลับมาง้อการคืนดีในครั้งนี้ค่ะ เขารู้แล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้จริงๆ อืม ราชาถือถ้วย คุณจะไม่เผยอารมณ์ให้เขารู้เลยอะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ หรืออะไรก็แล้วแต่อารมณ์ดีใจ อารมณ์มีความสุข อารมณ์เศร้า คุณจะไม่เปิดเผยให้เขารู้เลยนะ คุณจะนิ่งมาก จะเก็บอารมณ์ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆอะค่ะ คือ ตอนอยู่กับคุณน่ะ คือเขาไม่ต้องดูแลอะไรมากด้วยหรือเปล่า เพราะว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง อ่ะใช้เงินเก่งด้วย ราชาถือเหรียญ หาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความมั่นคงใน อ่า ในอารมณ์ ในความรู้สึก ในหน้าที่การงาน แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ คือ อืม เอาจริงๆมันจะมีช่วงที่ในบางคนนะคะ ที่เขากลับมา อดีตที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดอะมันตามมาในความคิดด้วยนะ ถึงเขาจะทำตัวดีแค่ไหนก็แล้วแต่ ใช่ เขารู้เลยว่าคุณค่อนข้างปิดกั้นเขานะคะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่แปดไม้เท้าแปดถ้วย อ๋อ คุณค่อนข้างปิดกั้นทางอารมณ์อะ คือทำไมคุณถึงปิดกั้น เพราะภาพความภาพที่ ตัวเขาอะค่ะ เดินหันหลังคุณไปหรือเท คุณทิ้งไว้กลางทางอะ มัน มันฝังอยู่ในความทรงจำของคุณอะ เขามองคุณไม่ออกเลยนะ ว่าคุณจะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะค่ะ เพราะว่า อืม ภาพมันติดตา ภาพวันที่แบบ คุณทุกข์แสนสาหัส แต่เขา ไม่ ไม่ใยดีคุณเลยอะ อืม เจ็ดเหรียญ เขาจะมีช่วงที่วิ่งตามคุณและ วิ่งง้อ วิ่งตามง้อคุณและหยุด คือหยุดดูว่า คุณจะมีการ react อะไรกลับไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จาก The Magician อ่ะ เล่นเกมมาเล่นเกมกลับ คุณก็ไม่ react เพราะคุณรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ คือต่อให้ปรับต่อให้จูนยังไงมันก็ไม่ ไม่ลงล็อกกันสักทีอะ อือฮึ เขาจะยอมคุณหมดทุกอย่างจริงๆนะ The High Priestess ให้เชื่อสัญชาตญาณ แต่ทีนี้ เชื่อเซนส์สัญชาตญาณแล้วคนเราจะมีถามว่าแล้วเซนส์สัญชาสัญชาตญาณจะเชื่อได้ยังไง เชื่อในตอนที่ภาวะไร้ความรู้สึก โกรธเศร้าเสียใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานแบบนิ่งๆอ่ะ เคย เคยนั่งสมาธินานๆแล้วจิตเรานิ่ง จิตเราสงบไหม ให้น่ะ ไอ้ช่วงนั้นอ่ะ ให้เสียงแวบหนึ่งอ่ะ ที่มันจะเป็นแวบเล็กๆ สัญชาตญาณกับเซนก็ชอบมาแบบ เล็กๆสั้นๆน่ะ ให้เชื่อนั้น คือจะบอกไม่ได้เลย เพราะ The High Priestess มันจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริงๆค่ะ แต่ จะไม่ได้มาตอนอารมณ์เราดาวหรืออารมณ์เราพลังงานมัน มันหดหู่นะ บางทีมาตอนอารมณ์ดีมากๆเลยด้วยซ้ำค่ะ แต่ตอนอารมณ์ดีมากๆเราจะไม่ค่อยได้ยิน อ่ะมา ลึกๆแล้วในใจของเขาเนี่ย รู้สึกยังไงอะคุณ อืม อยากมาด้วยอะ เขาจะแสดงความรู้สึกที่อยู่ภายในลึกๆออกมาให้คุณ ได้รับรู้ แล้วก็สัมผัสได้นะคะ ความรู้สึกลึกๆในใจคือ อะไรเขายัง ต่อให้วัน เปลี่ยนไปแค่ไหนเขายังรักคุณอยู่เหมือนเดิม นกพิราบสีขาวเดี๋ยว ขอขยายอันนี้หน่อยนะคะ โอเค หกถ้วย เขาหมายถึงว่าบางทีแล้วคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึง นิ่งเงียบหนีหาย ไปจากคุณนะนะคะ แต่ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขา ในไม่ช้านี้ เขาจะทำให้คุณเชื่อมั่นและยอมรับ ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักที่เขา มีต่อคุณเนี่ยมัน ลึกมันลึกซึ้งเกินกว่าที่จะ ประเมินได้ โอเคนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ ทุกคนได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนแล้วก็ อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ